สวัสดีครับพบกันเช่นเดิมนะครับช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ผมก็จะได้มารีวิวเหรียญอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคาสองบาท รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ กรัมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสองบาทสีทองนะครับไม่ว่าปีพศไหนนะครับ รุ่นนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ สี่ กรัมนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเงินนะครับ ปี สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่จุดสี่ กรัมนะครับ น้ำหนักจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นไม่ว่าสีเงินและก็สีทอง จะน้ำหนัก จะขนาดเท่ากันนะครับก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับแต่น้ำหนักจะต่างกันนะครับเพื่อนๆอย่าสับสนนะครับถ้าหากว่าท่านใดอยากจะแม่นข้อมูลเหรียญสองบาทนะครับ เป็นขอบเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะทราบได้เองผมก็จะไม่บรรยายไปนะครับ กระชับเวลาคลิปนะครับ ก็จะบรรยายแค่เพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระบรมบรรพตวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญสองบาทปีพศนี้นะครับ จำนวนการผลิตไม่เยอะนะครับจำนวนการผลิตตามข้อมูลนั้น ผลิตน้อยเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับในเหรียญสองบาทรุ่นนี้นะครับไม่ว่าสีเงินหรือว่าสีทองนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ สามล้าน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยอันดับหนึ่งเลยนะครับในรุ่นนี้นะครับ แต่ไม่ได้หายากอันดับหนึ่งนะครับ หายากอันดับที่สามนะครับสำหรับผมนะครับ แต่คนอื่นนั้นไม่รู้ว่าจะหายากอันดับไหนนะครับ แต่ตามที่ผมได้สังเกตหาดูนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จะหายากอันดับที่สามนะครับในรุ่นนี้นะครับ อันดับแรกก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ อันดับที่สองก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ อันดับสามก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็คือเหรียญ ในคลิปนะครับ แต่ผลิตน้อยอันดับที่หนึ่งนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ขายได้หรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับจำนวนนี้น้อยนะครับ ก็ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ แต่ถ้ามีเยอะๆจำนวน ยู เอ็น ซี หรือว่าจำนวนใหม่ๆนั้น ก็พอมีอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ทุกท่านที่จะ ตามหานะครับ ตามตลาดนัดคลองถมนะครับ ที่มีพ่อค้าแม่ค้านั้นได้มาเปิดแผงขายเหรียญก็มีวางขายอยู่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้ก็ราคายังไม่แพงนะครับ ก็อยู่ที่ สี่บาทแปดบาทนะครับ บางแผงก็ห้าบาทถึงสิบบาทนะครับ ถ้ามีลูกค้าที่ถูกใจชอบใจก็ เห็นซื้อไป สะสมอยู่นะครับ อาจจะยังไม่มีนะครับ แต่ในระบบหมุนเวียนนั้นก็ยังพอหา ได้อยู่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีนะครับ ก็ให้รีบ หานะครับ ในระบบหมุนเวียนนั้นก็ยังพอเจออยู่นะครับ ถ้าหากว่าอยากจะหามาสะสมนะครับสำหรับเหรียญ ปีพศนี้นะครับ ที่ผลิตน้อยอันดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าอนาคตต่อไปข้างหน้านั้น นานๆไปนะครับ อาจจะหา เองยากนะครับมิฉะนั้นแล้ว ถ้าชอบสะสมเหรียญนะครับ เหรียญสองบาทปีพศนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าจะหามาเก็บสะสมนะครับ